ติงตอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะคะ ของเล่นของเราก็คือ Bumblebee วันนี้เราอยู่กับ น้องพอตเตอร์คนหล่อนะคะ เดี๋ยวน้องพอตเตอร์จะมาแกะของให้ดูแกะเลยครับ อุ้ยเป็นยังไงนะโอ้โหมีอะไรอีกนะในข้างในกล่อง ไหนดูข้างๆนี้ทำไมมันมีอะไรในกล่องอีกนะโอ้มันคือนี่ ของเขา แขนเขานี่เองไหนไหนมันใส่ยังไงเอ่ย เดี๋ยวนะทุกคนใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะใส่ก่อนนะ วิได้หรือเปล่า โอ้ย รู้แล้วมันคือตัวนี้นี่เอง ดันแบบนี้แล้วเราก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ เราคือตัวมั่วแล้วเราคือตัวมั่วแล้ว ขอกำลังช่วยหน่อยครับอ๋อไม่เป็นไรนะคะทุกคนมันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเรา ไม่ใส่นะเดี๋ยวเรามารีวิวในตัว Bumblebee ให้ดูดีกว่าโอ้โหหน้ากากถอดได้ไหมโอ้ยหน้ากากถอดไม่ได้ นี่ดูด้านข้างก่อนโอ้โหเฟี้ยวเลยนะเนี่ยยังเท่เลยแล้วก็ด้านหลังมีช่องใส่ถ่านนะอันนี้เราใส่ถ่านไปแล้วแล้วเราก็ หมุนน็อตไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาดูข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ดูแว่นตาเขาสิยังเท่ที่สุดเลย นี่สวัสดีโอ้โห ไหนลองมาเปิดเจ้า Bumblebee ให้ดูหน่อยสิหุยมีไฟตรงกลางด้วย อ้าว Bumblebee ถ่านอ่อนหรือเปล่า ทุกคนดูเจ้า Bumblebee ของเรา ถ่านสงสัยอ่อนแน่นอนเลยคือแบบเราใส่ถ่านที่ใกล้จะหมดลงไปนะคะนี่ แต่ว่าตอนนี้เราเปิดมีไฟนะคะทุกคนไหนไหนไหนเอามาลองใหม่สิ อุ้ยนี่ไงมีไฟตรงหัวแล้วก็ตรงตาด้วย ว้าว Bumblebee ของเรา โอเคก็ยังถือว่าเขามาตรงปกนะคะเหมือน ข้างกล่องที่เขา ให้มาเลยนะนี่เจ้า Bumblebee ของเรา โอเคเจ้า Bumblebee ลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย